ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมกายเนี่ยก็จะมาสปอยอนิเมะให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งก็เป็นอนิเมะจีนนะครับที่มีชื่อเรื่องว่าอำพรางสวรรค์ ถ้าทุกคนดูแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับตัวของผมเนี่ยได้ทำสปอยให้ทุกคนเนี่ยได้ดูต่อไป เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยทุกคนก็ฟังผมสปอยกันได้เลย
สวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อย หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับ มีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละ บอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับ
ตอนที่ สี่สิบเจ็ด เยลฟานเนี่ยเขาก็ได้หนีจือเย่วไปเลยครับ แต่ว่าจือเย่วเนี่ยเขาก็ได้ตามมาด้วย เยลฟานเนี่ยเขาก็ได้หันไปถามกับเธอจริงๆ ว่าจะไม่เชื่อเขาจริงๆหรอว่าเขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมพลังของเสวียนได้ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ฟังอยู่ดีเลยครับ แล้วก็โจมตีใส่เยลฟานต่อไป ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้ไล่ตามกันไปกันมา จนกระทั่งเยลฟานเนี่ยได้โดนการโจมตีของจือเย่วเข้า จือเย่วที่เห็นมานั้นเนี่ยก็คิดแล้วว่าทั้งๆที่รู้ว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ ก็ยังไม่ใช้พลังเสวียนออกมาอยู่ดี หรือว่าเยลฟานเนี่ยพูดความจริง เยลฟานเนี่ยเขาก็เลยถามว่าทีนี้จะเชื่อเขาได้หรือยัง ถ้าเธอเชื่อเขาแล้วเนี่ยก็ให้ปล่อยเขาไป เยลฟานเนี่ยเขาก็ได้บอกไปอีกว่าเขาเนี่ยช่วยชีวิตจือเย่วตั้งหลายรอบแล้ว แต่เธอเนี่ยกลับตั้งใจจะจัดการกับเขาเนี่ยนะ จือเย่วเนี่ยเขาก็ได้บอกไปนะครับว่าเธอเนี่ยไม่จัดการเยลฟานหรอก เพราะว่าเยลฟานเนี่ยยังมีความลับที่เธอเนี่ยยังไม่รู้อีกเยอะเลย หลังจากนี้เนี่ยเขาก็จะทรมานเยลฟานด้วย เพื่อที่จะเค้นความจริงออกมา นอกจากนั้นเยลฟานเนี่ยยังเก่งการต่อสู้ระยะประชิดอีก ซึ่งเธอเนี่ยก็ใช้ความสามารถตรงนี้ของเยลฟาน ยื้อเวลาให้เธอเนี่ยหนีหรือช่วยกำจัดพี่น้องของเธอได้อีกด้วย เยลฟานเนี่ยเขาก็เลยถามไปเลยครับว่าทำไมพี่น้องของจือเย่วเนี่ยจะต้องมาตามจัดการเธอ เธอเนี่ยก็เลยบอกไปว่าเพื่อที่จะแย่งชิงตำแหน่ง พวกเขาเนี่ยเลยตัดสินใจที่จะกำจัดเธอทิ้ง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีคนมาคอยขัดหูขัดตา เยลฟานนะเขาก็เลยบอกว่าความผิดของต้นตระกูลอีกแล้ว ถ้างั้นเนี่ยเขาก็จะช่วยจือเย่วในการกำจัดพวกเขา แต่ก็มีข้อแม้ที่จะต้องแลกกับจือเย่วเนี่ยต้องมอบคัมภีร์สุนตาให้กับเขาด้วย ซึ่งก็แน่นอนเลยครับว่ายังไงเธอเนี่ยก็ปฏิเสธเหมือนเดิมเลย และจะแลกเปลี่ยนกันทำไมครับเนี่ย เธอเนี่ยก็เลยบอกไปว่าถ้าคัมภีร์เนี่ยคงให้ไม่ได้หรอก แต่ถ้าพาเยลฟานเนี่ยไปสมัครเป็นศิษย์ของสำนักไท่เสวียนเนี่ยแบบนั้นเนี่ยก็คงจะได้ เพื่อที่จะให้เยลฟานเนี่ยได้ฝึกฝนจนถึงขั้นระดับลึกลับ แล้วเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้นึกถึงเรื่องที่ไอ้นักพจน์อ้วนเนี่ยพูดถึงเอาไว้ เกี่ยวกับสำนักไท่เสวียน และเขาเนี่ยก็คิดแล้วว่าเขาเนี่ยอาจจะสกัดจือเย่วออกไปได้ แล้วเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ตอบตกลง และพร้อมเข้าสมัครเป็นศิษย์สำนักไท่เสวียน จือเย่วเนี่ยเขาก็งงเลยครับว่าทำไมเยลฟานเนี่ยถึงยอมอะไรง่ายๆจัง เยลฟานเนี่ยก็ได้บอกไปว่าเขาเนี่ยสู้จือเย่วไม่ได้อยู่แล้ว เลยยอมยอมไปซะก็จบเรื่อง แล้วจือเย่วเนี่ยก็ใช้พลังในการเปลี่ยนสัญลักษณ์ที่ตระกูลของเธอเนี่ยเป็นอย่างอื่นแทน เธอเนี่ยก็ได้บอกกับเยลฟานไปว่าเธอเนี่ยจะไปในฐานะตระกูลจีไม่ได้ เพราะว่าอนาคตเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาขึ้นก็ได้ แล้วพวกเขาทั้งคู่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่สำนักไส้เสวียน ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยจือเย่วเนี่ยเธอก็อธิบายเกี่ยวกับสำนักนี้ต่างๆนานาเลยนะครับ แต่พอมาถึงเยลฟานเนี่ยก็เห็นคนที่มาสมัคร และก็ถามกับจือเย่วไปว่า คนที่อยากจะสมัครที่นี่เนี่ยมันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วจือเย่วเนี่ยก็เลยตอบไปว่าแน่นอนอยู่แล้ว ในสมัยที่รุ่งเรืองของวิถีโบราณลึกลับแบบนี้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับตระกูลบรรพกาลเลย แต่แล้วในเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ไปเจอกับเสี่ยวหมาน จือเย่วเนี่ยก็ได้ถามกับเยลฟานว่ารู้จักคนคนนี้ด้วยเหรอ ซึ่งเขาก็ไม่ตอบนะฮะ เธอเนี่ยก็ได้ลากเยลฟานเนี่ยลัดคิวเพื่อทำการทดสอบ เสี่ยวหมานเนี่ยที่เห็นเยลฟานเนี่ยก็ยินดีกับเขาเลยครับที่ออกมาได้ ส่วนเยลฟานเนี่ยก็ยินดีกับเธอด้วยเหมือนกันที่เข้าสำนักนี้ได้ เสี่ยวหมานเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอนะแค่โชคดีเท่านั้นแหละ แต่เธอเนี่ยก็ได้ลองทดสอบดูว่าเยลฟานเนี่ยกับจือเย่วเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นศิษย์ในสำนักหรือไม่ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีสเกลพลังที่เหมาะสมในการเข้าเป็นศิษย์ในตอนนั้นเองเนี่ยก็ได้มีศิษย์คนหนึ่งเนี่ยลงมาหาพวกเขา ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ทักทายเสี่ยวหมานว่าเขาได้ข่าวมาว่าเสี่ยวหมานเนี่ยเจอคนรู้จักเขาเลยขอมาดูหน่อยว่าเป็นใครที่ไหนกัน ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าเฉินเลยครับ และเขาเนี่ยก็ได้มองไปที่เหยียวฟานด้วย ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยก็จะไม่พอใจที่ได้เห็นเหยียวฟานสักเท่าไหร่เลย อารมณ์แบบหึงหวงอะไรแบบนี้อะนะ จือเย่วเนี่ยเขาก็ได้ชวนเหยียวฟานเนี่ยไปที่อื่น เธอเนี่ยก็ได้กวนเหยียวฟานไปเลยครับเหยียวฟานเนี่ยทำให้เสี่ยวหมานท้องแล้วหนีไปใช่ไหม ซึ่งเหยียวฟานเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่ เห็นเขาเนี่ยเป็นคนแบบไหนกัน และจือเย่วเนี่ยก็ยังกวนต่ออีกเลยครับว่าถ้าเหยียวฟานเนี่ยไม่ทำให้เสี่ยวหมานท้อง ถ้าอย่างนั้นเหยียวฟานเนี่ยต้องเป็นคนบอกเลิกแน่ๆเลย แล้วเธอเนี่ยก็ปลอบเหยียวฟานไปนะ แต่แล้วไอพี่เฉินเนี่ยมันก็ได้เข้ามาทักทายเหยียวฟานว่าเหยียวฟานเนี่ยเป็นอะไรกับเสี่ยวหมานกันแน่ ซึ่งเหยียวฟานเนี่ยก็บอกว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนเก่ากันเฉยๆ พี่เฉินเนี่ยเขาก็ได้บอกไปอีกเลยครับว่าเกลียดคนที่คบและหลอกคนอื่นไปทั่วแบบเหยียวฟานจริงๆ และเขาเนี่ยก็ได้โจมตีใส่เหยียวฟานซะอย่างนั้นแหละครับ ซึ่งเหยียวฟานเนี่ยก็สามารถหลบได้ แต่ว่าจือเย่วเนี่ยก็ใช้พลังในการเข้ามาช่วยเหยียวฟานเอาไว้ และถามว่าตั้งใจจะหาเรื่องกันใช่ไหม แล้วพี่เฉินเนี่ยก็ได้บอกไปอีกว่าเขาก็แค่จะอยากทดสอบพลังนิดหน่อย ซึ่งเหยียวฟานเนี่ยเขาก็หลบได้หมดเลยเลยครับ และก็คิดขึ้นมาแล้วว่าทำไมไปที่ไหนเนี่ยจะต้องเจอคนแบบนี้ทุกที่เลย พี่เฉินเนี่ยก็ได้บอกกับเหยียวฟานไปว่าเล่นกันมามากพอแล้ว ถ้างั้นเนี่ยเขาควรจะให้เหยียวฟานเนี่ยได้เห็นพลังของผู้สืบทอดที่แท้จริงของยอดเขาดารา และเขาเนี่ยก็ได้ใช้พลังทางช้างเผือกล่วงหล่นณสวรรค์ชั้นเก้าโจมตีใส่เหยียวฟาน โอ้โห ชื่อท่าอาจจะยาวไปไหน จีเย่ที่เห็นนะเขาก็ได้กางม่านพลังใส่เหยียวฟาน แต่แล้วเนี่ยก็ได้มีผู้อาวุโสสวีเนี่ยเข้ามาขวางการโจมตีนั้นเอาไว้ และเขาเนี่ยก็ได้ถามว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น พี่เฉินเนี่ยก็ฟ้องไปเลยครับว่าพวกเหยียวฟานเนี่ยมาโวยวายที่สำนัก เขาเนี่ยเลยตั้งใจจะมาสั่งสอนพวกนั้นก็เท่านั้นเอง จือเย่ที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับเข้าไปโวยวายเลย แต่ก็มีเหยียวฟานเนี่ยได้เข้ามาห้ามเอาไว้ ผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าที่สำนักไท่เสวียนเนี่ยเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในการบำเพ็ญเพียร ถ้าหากใครมาก่อความวุ่นวายอีกแล้วก็จะต้องได้รับบทลงโทษหนักแน่นอน และเขาเนี่ยก็บอกให้ทุกคนเนี่ยกลับไปประจำที่ ส่วนใครที่ได้ใบสมัครแล้วให้เรารับการทดสอบจากเขา และเขาเนี่ยก็จะเรียกกลุ่มแรกไป ซึ่งกลุ่มแรกเนี่ยก็มีจือเย่วเธอเนี่ยเลยบอกกับเหยียวฟานไปว่าเธอขอลองไปก่อนก็แล้วกัน แล้วเธอเนี่ยก็ได้เข้าการทดสอบนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็สอบผ่านแบบสบายๆเลย แล้วก็ได้มีอีกหลายคนเลยนะครับที่สอบผ่าน จนมาถึงตาของเหยียวฟานเซียวหมานเนี่ยก็ได้มองไปที่ทางเหยียวฟานเลยครับ และเห็นเขาเนี่ยสนิทชิดเชื้อกับจือเย่วเธอเนี่ยก็รู้สึกน้อยๆนิดหน่อย จือเย่วเนี่ยก็ได้บอกว่าการทดสอบนั้นง่ายมาก อย่าตกซะล่ะ ซึ่งเหยียวฟานเนี่ยเขาก็ได้เข้ารับการทดสอบ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าการทดสอบเนี่ยจะผ่านไปด้วยดีเลยนะครับ จนกระทั่งผู้อาวุโสสวีเนี่ยได้ใช้พลังในการโจมตีใส่เหยียวฟาน แล้วภาพเนี่ยก็ได้จบแบบละครไทย แล้วก็ได้จบตอนที่ สี่สิบเจ็ด ตอนที่ สี่สิบแปด ผู้อาวุโสสวีเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้ใช้ไฟในโจมตีใส่เหยียวฟาน แต่ว่าเหยียวฟานเนี่ยเขาก็ได้ใช้หินในสนามในทำลายการโจมตีของผู้อาวุโสไป และเขาเนี่ยก็ได้มองหาไฟเมื่อกี้นี้แหละครับ เพราะเขาเนี่ยคิดว่าไฟเนี่ยมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลย แต่นั่นเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยต้องตกรอบไปเพราะไฟนั้นได้ดับลง ถึงแม้ว่าเหยียวฟานเนี่ยจะว่องไว แต่การทำให้ไฟดับลงเนี่ยจะต้องยอมรับผลของการทดสอบให้ได้ แล้วเขาเนี่ยก็ได้ไล่ให้เหยียวฟานเนี่ยกลับไป เหยียวฟานก็เลยบอกว่าเขาขอลองใหม่อีกครั้ง แต่ผู้อาวุโสเนี่ยก็ปฏิเสธเลยครับ และก็ใช้พลังเนี่ยผลักเหยียวฟานกลับไป แล้วเขาเนี่ยก็ได้ประกาศว่าเยลฟานนั้นสอบไม่ผ่านเฉินที่เห็นแต่ก็เลยด่าเยลฟานไปว่าไร้ประโยชน์จริงๆแล้วเยลฟานเนี่ยก็ได้ขอร้องกับเซียวหมานไปว่าเขาเนี่ยขอลองใหม่อีกครั้งไอเฉินที่เห็นเนี่ยก็ได้ยอมให้เยลฟานเนี่ยลองใหม่แต่ว่าหากสอบไม่ผ่านอีกเนี่ยโทษก็คือตายซึ่งเขาเนี่ยก็ถึงกับยอมตกลงเลยหลังจากนั้นเนี่ยเยลฟานเนี่ยเขาก็ถูกส่งตัวไปสอบมาอีกครั้งหนึ่งเลยครับผู้อาวุโสสวีที่เห็นเนี่ยก็ได้ถามไปว่ากลับมาทำไมแทนที่จะเอาชีวิตเนี่ยไปทำอะไรอย่างอื่นไม่ควรเอามาทิ้งที่นี่เลยและเขาเนี่ยก็ได้ใช้พลังในการผลักเยลฟานอีกครั้งแต่รอบนี้เนี่ยเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังในการเคลือบตัวของตัวเองในการต้านพลังของผู้อาวุโสนั่นจึงทำให้ผู้อาวุโสเนี่ยรู้แล้วแหละครับว่ารอบที่แล้วเนี่ยเยลฟานไม่ได้เอาจริงเลยเขาเนี่ยจะยอมสอบให้อีกครั้งก็ได้ผู้อาวุโสเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังไฟเนี่ยทำให้พื้นที่ทดสอบเนี่ยลุกลามด้วยไฟหมดเลยและก็ทำให้พื้นที่ทดสอบเนี่ยขยับรวดเร็วกว่ารอบที่แล้วเยลฟานเนี่ยเขาก็รู้ว่าห้ามทำลายไฟเขาก็เลยทำลายอย่างอื่นเนี่ยทั้งหมดทิ้งไปเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ถามว่าไฟเนี่ยยังไม่ดับเขาสอบผ่านแล้วใช่ไหมซึ่งรอบนี้เนี่ยเขาก็ผ่านเลยครับเยลฟานที่กลับมาเนี่ยก็ทำให้จือเย่เนี่ยเขาเนี่ยโล่งใจเลยเพราะว่าเธอเนี่ยคิดว่าเยลฟานเนี่ยจะสอบตกแล้วก็ตายไปเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ก้มหัวขอบคุณเฉินที่มอบโอกาสให้กับเขาหลังจากนั้นเนี่ยผู้อาวุโสเนี่ยเขาก็ได้ประกาศว่าสำนักไทเสวียนเนี่ยมีหนึ่งร้อยแปดยอดล้วนมีตำหนักสืบทอดให้ศิษย์ที่เพิ่งเข้าสำนักทุกคนเนี่ยล้วนเลือกฝึกยอดเขาหลักด้วยตัวเองพอเขาประกาศเสร็จแต่เขาก็ได้กลับไปเลยครับซึ่งยอดเขาที่เลือกฝึกเนี่ยก็น่าจะอารมณ์เหมือนกับเราเลือกสาขาในมหาลัยแหละมั้งก็ไม่ค่อยเข้าใจอะนะเจอเย่นะเขาก็ได้บอกกับเยลฟานไปว่าเซียวมาเนี่ยเป็นศิษย์ในยอดเขาดาราซึ่งก็เป็นยอดเขาที่ถูกเรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดเลยเยลฟานเนี่ยจะไปเรียนกับเธอไหมเยลฟานเนี่ยเขาก็เลยบอกไปว่าเขาเนี่ยบอกกับจือเย่เอาไว้แล้วถ้าจือเย่ไปไหนเนี่ยเขาก็จะตามเธอไปด้วยจือเย่เนี่ยก็ได้บอกว่างั้นเราไปที่ยอดเขาจัวเฟิงกันตัดไปที่ยอดเขาจัวเฟิงเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ถามกับจือเย่ไปว่าจัวเฟิงเนี่ยคงจะไม่ใช่ที่ที่จือเย่เนี่ยพูดก่อนหน้านี้ใช่ไหมวิถีโบราณลึกลับที่สืบทอดมาจากองค์จักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่จือเย่เนี่ยก็ได้อธิบายเกี่ยวกับยอดเขานี้ตำนานเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าในสมัยก่อนเนี่ยที่นี่เนี่ยมีคัมภีร์ลึกลับมากมายเล่มหนึ่งมันเนี่ยไม่ได้ถูกบันทึกลงอย่างลึกซึ้งแต่ก็เป็นบันทึกวิชาลับเก้าอย่างที่มีชื่อเสียงเทียบเท่ากับคัมภีร์ลัทธิเต๋าเลยคัมภีร์สุนตาและวิชาเซียนอื่นๆแต่แล้วเนี่ยก็ได้มีคนคนหนึ่งเนี่ยฉีกคัมภีร์ออกเป็นเก้าชิ้นนั่นจึงทำให้วิชาลับเก้าเนี่ยกระจัดกระจายออกไปทั่วใต้ล่าเลยจึงทำให้ถูกเรียกว่าวิชาลับเก้าเธอเนี่ยยังอธิบายอีกว่าคนที่ได้รับการสืบทอดวิชาลับเก้าประการจะมีพลังเพิ่มขึ้นในสิบเท่าและทั้งคู่เนี่ยเขาก็ได้เดินตามหาผู้อาวุโสกันจือเย่เนี่ยยังคิดอีกว่าที่นี่เนี่ยใช่ยอดเขาที่ตัวเองเนี่ยพูดเอาไว้จริงๆหรอเพราะว่าแม้กระทั่งลูกศิษย์ของที่นี่เนี่ยก็ยังไม่มีใครเนี่ยได้เห็นหน้าเลยสักคนตอนนั้นเองเนี่ยจือเย่เนี่ยก็ได้สะดุดตาเข้ากับอะไรบางอย่างซึ่งสิ่งที่เธอเนี่ยสะดุดเนี่ยก็เป็นขาของผู้อาวุโสท่านหนึ่งนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็มีชื่อว่าหลี่ลั่ววีซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็พร่ำเผยว่าใครกันที่มาแยกเขาเนี่ยออกจากฝันกลางวันเนื้อย่างเนี่ยกำลังจะเข้าปากอยู่แล้วเชียวจือเย่เนี่ยก็สงสัยเลยครับว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นใครทำไมถึงลงไปนอนที่พื้นเยาฟานเนี่ยเขาก็ได้ถามไปว่าใช่คนของยอดเขาจัวเฟิงไหมเขาเนี่ยก็ตอบว่าใช่เลยครับจือเย่เนี่ยก็ได้บอกไปว่าเธอกำลังตามหาผู้อาวุโสของยอดเขานี้อยู่ช่วยเธอไปหาหน่อยได้ไหมซึ่งผู้อาวุโสเนี่ยก็บอกไปว่าก็เขานี่แหละเป็นผู้อาวุโสอะแถมเขายังบอกอีกว่าพวกเยาฟานเนี่ยมาผิดทางกันใช่ไหมถ้างั้นเนี่ยลองดูเขาลูกนั้นมันเป็นเขายอดดาราและเขาเนี่ยก็บอกว่าที่นี่เนี่ยไม่มีผู้สืบทอดมามากกว่าห้าร้อยปีแล้วพองั้นเนี่ยไปที่ยอดเขาดาราเถอะเจอเย่กับเยาฟานเนี่ยก็ได้ทำการเกลี้ยกล่อมผู้อาวุโส จือเย่เนี่ยก็ได้อ้างนะครับว่าเธอเนี่ยมาเพราะว่าเสียงนกที่ร้องเนี่ยเพราะมากเหลือเกิน ซึ่งเสียงมันก็อยู่ที่ภูเขาลูกนี้ แต่มันเนี่ยก็ช็อต feel เลยครับเพราะว่าอีกาเนี่ยก็ได้บินผ่านไป และก็ได้ส่งเสียงกากาออกมาด้วย เธอเนี่ยก็ได้อ้างอีกว่าเธอเนี่ยมาเพราะว่าสภาพอากาศที่นี่ดีนะนั่นเนี่ยก็ทำให้ท้องฟ้าเนี่ยเกิดวิปริตแปรปรวนขึ้น เธอเนี่ยก็เขย่าผู้อาวุโสและก็ได้ขอร้องตัวของเขาไป ตอนนั้นแหละครับก็ได้มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาหาพวกเขา ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เป็นศิษย์จากยอดเขาดารา ซึ่งเหตุผลที่พวกเขามาเนี่ยเพราะว่าเขาได้ข่าวว่ามีคนจะมาสอบเป็นศิษย์ของยอดเขาจัวเฟิง เจอเยี่ยวเนี่ยก็ได้ถามกับผู้อาวุโสไปว่าแค่สอบผ่านเนี่ยก็พอใช่ไหม ซึ่งผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้พามาที่ลานทดสอบ และอธิบายไปว่าเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน ตอนนั้นเนี่ยเป็นยุครุ่งเรืองของยอดเขาจัวเฟิง เจ้าแห่งยอดเขาคนก่อนเนี่ยก็ได้แย่งชิงกับผู้อาวุโสสูงสุดอย่างกวง จนพินาศไปพร้อมกัน และไม่ว่าจะผ่านไปกี่พันปีเนี่ยสักวันเนี่ยจะต้องมีคนมาสืบทอดอยู่ดี และเขาเนี่ยก็ได้ใช้พลังเนี่ยใส่ไปที่พื้น จนทำให้มีแผ่นศิลาเนี่ยลอยขึ้นไปบนฟ้า ซึ่งนั่นเนี่ยก็เป็นบันไดสวรรค์เก้าชั้น แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีบททดสอบที่แตกต่างกันออกไป ผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้บอกว่าไม่จำเป็นต้องทดสอบก็ได้ เพราะว่าเขาเนี่ยก็จะให้ผ่านอยู่ดี ตอนนั้นเองเนี่ยพวกยอดเขาดาราเนี่ยก็ได้ดูถูกจือเย่วเธอเนี่ยก็อาสาที่จะเข้าไปทดสอบก่อนซะเลย ขั้นแรกเนี่ยก็เป็นแค่อีกาตัวหนึ่งเท่านั้น พอถึงขั้นที่สองเนี่ยเธอก็ถูกฝูงอีกาไฟเนี่ยบุกโจมตี แต่เธอเนี่ยก็ได้จัดการและก็ผ่านมันมาได้ จนถึงขั้นที่สามเนี่ยก็เป็นอีกาสายฟ้า ซึ่งมันเนี่ยก็มีความสามารถในการใช้พลังสายฟ้าในโจมตีได้ด้วย พวกยอดเขาดาราเนี่ยก็ได้บอกไปว่าใครที่สามารถปีนไปถึงขั้นสามได้แสดงว่าสอบผ่านแล้วนั่นเอง แต่ว่าจือเย่เนี่ยก็ผ่านมันมาได้นะครับ แล้วก็ข้ามจากขั้นสามเนี่ยไปเป็นขั้นแปดเลยเยาฟานเนี่ยก็งงเลยครับว่าเธอเนี่ยจะทำอะไรกันแน่ พวกยอดเขาดาราเนี่ยก็ได้อธิบายไปว่าการทดสอบของยอดเขาจัวเฟิงคือการทดสอบธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟ น้ำแข็งสายฟ้า หรืออะไรเนี่ยหลายๆอย่างมารวมกัน แต่จือเย่เนี่ยข้ามขั้นอาจทำให้เธอเนี่ยถูกธรรมชาติลงโทษได้ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้โดนฝูงอีกาจำนวนมหาศาลเนี่ยบุกโจมตีใส่เธอ และดูเหมือนว่าเธอเนี่ยต้องการที่จะปีนไปให้ถึงขั้นสุดท้ายโดยเร็วที่สุด แต่เธอเนี่ยก็ได้พลาดท่าให้กับพลังฟ้าดิน ที่มาในรูปแบบของอีกาเลยครับ จนทำให้เธอเนี่ยโดนโจมตีและกระเด็นตกลงมานั่นเอง แล้วก็ได้จบตอนที่ สี่สิบแปด ตอนที่ สี่สิบเก้า จือเย่ที่ตกลงไปเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังในการดีดตัวเองขึ้นมา และเธอเนี่ยก็ได้ใช้ร่างกายหยวนหลิงของเธอเนี่ยที่มีพลังฟ้าดิน ในการดูดซับพลังงานจากตัวอีกาเนี่ยมาเป็นของตัวเอง แล้วในตอนนั้นเองเนี่ยฟ้าเนี่ยก็ได้เริ่มร้องและผ่าลงมาแล้วเลยครับ เธอเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะเอาหยวนลิงเนี่ยรวบรวมสายฟ้า และโจมตีใส่พวกฝูงอีกาพวกนั้นให้กลายเป็นเถ้าถ่าน และเธอเนี่ยก็ขึ้นไปยันชั้นที่เก้า ซึ่งเธอเนี่ยก็คิดว่าทั้งเก้าชั้นเนี่ยมันไม่ยากเหมือนกับที่เธอคิดเลยสักนิด แล้วศิษย์ของพวกยอดเขาดาราคนนึงเนี่ยก็ได้บอกกับศิษย์พี่ที่มีชื่อว่าหยาง ให้ดูตัวของจือเย่เนี่ยขึ้นไปถึงชั้นเก้าแล้ว ตอนนั้นเองเนี่ยจือเย่เนี่ยก็กำลังได้ใจเลยครับศิลาขั้นเก้าเนี่ยก็ได้เริ่มขยับ ผู้อาวุโสเนี่ยก็เลยบอกไปว่าที่จริงแล้วในการทดสอบมันยังไม่หมด การทดสอบทั้งเก้าขั้นเนี่ยก็เป็นแค่การแสดงถึงวิถีแห่งยอดจัวเฟิง เป็นสัญลักษณ์ของตั้งแต่ระดับสี่เสาไปจนถึงระดับบันไดเซียน แต่การทดสอบที่แท้จริงแล้วเนี่ยคือการทดสอบคุณสมบัติของคนคนนั้น ว่าในอนาคตเนี่ยจะสามารถเติบโตไปถึงระดับใด ดูเหมือนว่าแผ่นศิลาชั้นเก้าเนี่ยกำลังจะพยายามสะบัดตัวของจือเย่เนี่ยให้ตกลงไปอยู่ ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับ เลยคิดที่จะใช้ทุกวิถีทางเนี่ยที่จะยืนอยู่บนนั้น ในระหว่างนั้นเนี่ยผู้อาวุโสเนี่ยก็เลยอธิบายไปว่า เหลือกายร่างเป็นมังกรเนี่ยก็คือระดับลับสุดท้ายของร่างมนุษย์ผู้ที่อยู่ระดับบันไดเซียนเนี่ยถือว่าเป็นประสงค์ของเทพหากจิตไม่สงบเนี่ยกายก็ยากที่จะสงบตามหากตั้งตนดั่งเทพบันไดสวรรค์เก้าขั้นเนี่ยจะสอดคล้องกับวิถีกายร่างเป็นมังกรประสานเก้าเป็นหนึ่งบันไดเซียนก็อยู่ไม่ไกลแล้วซึ่งจือเย่เนี่ยเธอก็ได้เห็นสัญลักษณ์ร่องรอยแห่งเต๋าบนแผ่นศิลาซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ลองประกอบแผ่นศิลาทั้งหมดดูเลยครับจนมันกลายเป็นรูปเหมือนกับดอกบัวที่มีสีสันสวยงามเลยเธอเนี่ยก็ได้ลงมาบอกว่าเธอนั้นทำสำเร็จแล้วด่านสุดท้ายเนี่ยอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยแต่แผ่นศิลาเนี่ยก็ได้เปล่งแสงขึ้นฟ้าไปจือเย่เนี่ยก็ได้ถามผู้อาวุโสไปว่าตอนนี้เนี่ยเธอสอบผ่านแล้วใช่ไหมตอนนั้นเองเนี่ยก็ได้มีผู้อาวุโสสองคนเนี่ยจากยอดเขาดารามาที่ภูเขาจัวเฟิงเยาฟานเนี่ยเขาก็คิดแล้วว่าจะต้องเป็นแสงจากศิลาเก้าชั้นแน่ๆที่ดึงดูดพวกผู้อาวุโสมาที่นี่ผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้ถามว่านี่เป็นฝีมือใครกันที่จะปีนขึ้นบันไดสวรรค์ทุกคนเนี่ยก็ได้มองไปที่จือเย่เลยครับผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้ถามไปว่าเธอใช่ไหมซึ่งเธอเนี่ยก็ตอบว่าใช่นะครับผู้อาวุโสจากเขาดาราเนี่ยก็ได้เข้าทักทายผู้อาวุโสลีแต่ผู้อาวุโสลีเนี่ยก็เข้าใจเลยครับว่าคุณสมบัติของจือเย่นั้นดีงามมากเพียงใดและยอดเขาจัวเฟิงของเขาเนี่ยก็คงจะไปขัดขวางการบำเพ็ญเพียรของจือเย่เปล่าๆขอแค่จือเย่เนี่ยยอมเขาก็จะส่งไปให้ยอดเขาดาราทันทีซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ขอขอบคุณผู้อาวุโสลีเลยครับที่ใจดีแบบนี้แต่ว่าทางจือเย่เนี่ยก็ไม่ยอมเลยครับแล้วเธอเนี่ยก็ได้บอกไปว่าอยากจะเข้าร่วมยอดเขาจัวเฟิงทุกคนที่อยู่นั้นเนี่ยก็งงกันเลยครับผู้อาวุโสคนหนึ่งเนี่ยก็เลยอธิบายไปว่ายอดเขาดาราเนี่ยเป็นหนึ่งในสามอันดับแรกของยอดเขาหลักทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดยอดแล้วด้วยคุณสมบัติของจือเย่เนี่ยถ้าไปที่ยอดเขาดาราน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้แต่ว่าเธอเนี่ยก็ปฏิเสธและเธอเนี่ยก็ได้บอกไปว่าเธอเนี่ยไม่สนใจยอดเขาอื่นๆพวกเขาเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้างั้นเนี่ยก็ลองเข้าร่วมยอดเขาดาราดูก่อนไหมแล้วถ้าหากที่นี่เนี่ยมีการสืบทอดใหม่จือเย่เนี่ยก็ค่อยกลับมาที่นี่ผู้ศิษย์ยอดเขาดาราเนี่ยก็งงเลยครับว่าทำไมผู้อาวุโสเนี่ยถึงสนใจผู้หญิงคนนี้มากถึงขนาดนี้กันเชียวจือเย่เนี่ยมีชื่อเสียงเรียงนามมาจากที่ไหนกันแน่ซึ่งจือเย่เนี่ยเขาก็ได้เริ่มลำบากใจเลยครับและก็คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยต่อไปตัวตนของเธอเนี่ยจะต้องถูกเปิดเผยแน่ๆเธอเนี่ยก็เลยขอปรึกษากับเย่ฟานเธอเนี่ยก็ลากเย่ฟานมาเลยครับแล้วก็ถามไปว่าทำไมคนจากยอดเขาดาราเนี่ยจะต้องจับตามองเธอด้วยเย่ฟานเนี่ยก็อธิบายไปว่าคนที่ปีนขึ้นบันไดสวรรค์ทั้งหมดได้ถ้าไม่ใช่อัจฉริยะเนี่ยก็จะต้องเป็นยอดฝีมือระดับสูงสุดแล้วจือเย่เนี่ยก็เลยคิดว่าตอนนี้เนี่ยเธอประมาทมากเกินไปเย่ฟานเนี่ยก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยความสามารถของจือเย่เนี่ยถูกเปิดเผยไปแล้วถ้าจะอยู่ที่นี่ต่อเนี่ยคงไม่สงบแน่ๆตอนนี้เนี่ยไปอยู่ที่ยอดเขาดาราก่อนเถอะเธอเนี่ยก็เลยถามว่าวิชาลับของเธอล่ะจะทำยังไงเย่ฟานเนี่ยก็ได้ตอบไปว่าการสืบทอดยอดเขาจัวเฟิงเนี่ยไม่มีมามากกว่าห้าร้อยปีแล้วโอกาสที่มีตั้งแต่แรกเนี่ยก็น้อยอยู่แล้วด้วยเธอเนี่ยก็เลยนึกอะไรบางอย่างออกเลยบอกให้เย่ฟานเนี่ยรออยู่ที่นี่แล้วเมื่อไหร่ที่วิชาลับเนี่ยปรากฏออกมาเย่ฟานเนี่ยต้องรีบบอกเธอทันทีซึ่งเย่ฟานเนี่ยเขาก็พยักหน้าตอบรับเลยครับแล้วจือเย่เนี่ยเขาก็ได้มาบอกกับพวกอาวุโสเรื่องที่เธอเนี่ยยอมเข้ายอดเขาดาราแต่เธอเนี่ยก็มีข้อแม้ซึ่งก็คือห้ามพวกศิษย์ยอดเขาดาราสามคนนี้เอาความสามารถของเธอเนี่ยไปกระจายให้กับผู้อื่นได้รู้ผู้อาวุโสเนี่ยก็ยอมทำตามข้อตกลงนะเพื่อที่จะได้คนเก่งๆเนี่ยมาอยู่ในยอดเขาของตัวเองแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้ให้จือเย่เนี่ยตามตัวของพวกเขาไปพวกผู้อาวุโสลี่เนี่ยก็ได้ถามไปว่าไม่เอาเหยี่ยวฟานไปด้วยหรออย่างเนี่ยก็ได้บอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะขอลองทดสอบพลังของเหยี่ยวฟานดูก่อนว่ามีคุณสมบัติที่จะเข้ายอดเขาดาราหรือเปล่าทันทีที่พูดจบเนี่ยเขาก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีใส่เหยี่ยวฟานทันทีเลยนะครับเหยี่ยวฟานเนี่ยเขาก็ได้หลบและป้องกันการโจมตีเอาไว้และดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะต้องทำการแสดงว่าตัวเองนั้นอ่อนแอเพื่อที่จะไม่ไม่ต้องไปอยู่ที่ยอดเขาดาราด้วยซึ่งทางผู้อาวุโสลี่เนี่ยก็รู้เลยครับว่าเหยี่ยวฟานเนี่ยกำลังซ่อนพลังเอาไว้อยู่แต่เขาเนี่ยก็ไม่อยากพูดออกไปแล้วการทดสอบเนี่ยก็ได้จบลงจือเย่เนี่ยเขาก็ได้เข้าไปหาเหยี่ยวฟานและก็บอกกับทุกคนไปว่า เยลฟานเนี่ยเพื่อนของเธอเนี่ยพลังค่อนข้างต่ำเกรงว่าถ้าพาไปด้วยเนี่ยอาจจะทำให้ยอดเขาดาราเนี่ยเสื่อมถอยลงได้ผู้อาวุโสลีเนี่ยก็ปล่อยให้เยลฟานเนี่ยอยู่ที่นี่ต่อไปจือเยี่ยวเนี่ยเขาก็ได้มาลาตัวของเยลฟานเลยครับซึ่งเธอเนี่ยก็ได้บอกกับเยลฟานไปว่าถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยจะต้องขยันเรียนส่วนเธอเนี่ยจะมาหาเขาบ่อยๆแล้วพวกยอดเขาดาราเนี่ยก็ได้กลับไปที่ยอดเขาพร้อมกับจือเยี่ยวทางเยลฟานเนี่ยก็ขอความกรุณาผู้อาวุโสลีในการฝึกฝนผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้บอกไปว่าน่าเสียดายที่เยลฟานเนี่ยไม่เข้าร่วมยอดเขาดาราเพราะที่นั่นเนี่ยการสืบทอดใช้ท้องฟ้าเนี่ยเต็มไปด้วยดวงดาวที่มีแหล่งกำเนิดไปจนถึงกระทั่งสื่อสารกับดวงดาวได้เลยเมื่อบำเพ็ญสูงสุดเนี่ยก็จะกลายเป็นร่างเซียนสูงสุดพลังการต่อสู้เนี่ยก็ไร้เทียมทานส่วนเขาโจเฟิงเนี่ยการสืบทอดเนี่ยก็ถูกตัดขาดมานานหลายปีแล้วมีนักปราชญ์คนหนึ่งเนี่ยเคยได้รับวิชาลับในสมัยที่ไม่มีการสืบทอดเนี่ยปรากฏขึ้นซึ่งก่อนที่จะสิ้นใจเนี่ยเขาก็ได้พูดแค่เอาไว้ว่าสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยก็คือความพ่องอยู่สิ่งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความว่างเปล่าเป็นสิ่งที่ฉลาดที่สุดสิ่งที่ฉลาดที่สุดมีความโง่เขลาซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นในเยลฟานเนี่ยจะต้องตื่นรู้ด้วยตัวเองแต่ถ้าหากทำไม่ได้ก็ไปซะเถอะส่วนเขาเนี่ยจะกลับไปนอนตัดไปที่ตอนที่เขาทั้งสองเนี่ยกำลังนั่งสมาธิเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ถามผู้อาวุโสไปว่าประตูพรมแดนเนี่ยอยู่ตรงไหนหรอผู้อาวุโสเนี่ยเขาก็พูดคำเดิมนะครับว่าไอสิ่งสมบูรณ์อะไรนั่นแหละฮะแต่ว่าเยลฟานเนี่ยเขาก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วก็ทำให้ผู้อาวุโสเนี่ยยอมบอกตัดไปที่ตอนเช้าเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้มาย่างเนื้อกระต่ายแล้วก็พัดกินเนี่ยไปทางผู้อาวุโสซึ่งผู้อาวุโสที่ได้กินเนี่ยก็ต้องอดทนอดกลั้นเอาไว้นะครับตอนนั้นเองเนี่ยพวกศิษย์ยอดเขาดาราสองคนก่อนหน้านี้ก็มาบอกกับเยลฟานไปว่ามันผิดกฎของยอดเขาที่มาทำอะไรแบบนี้แล้วเขาเนี่ยก็ได้โจมตีใส่เยลฟานซึ่งเยลฟานเนี่ยก็หลบได้นะครับเยลฟานเนี่ยก็ได้ถามผู้อาวุโสไปว่าแบบนี้เนี่ยเป็นการบุกรุกยอดเขาอื่นหรือเปล่าถ้างั้นเนี่ยเขาจะขอสั่งสอนสองคนนี้ได้หรือไม่ผู้อาวุโสเนี่ยก็บอกว่าจะยังไงก็แล้วแต่เลยแล้วเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้จัดการทั้งสองคนนั้นไปเลยเลยครับพวกมันเนี่ยก็ได้บอกไปว่าฝากเอาไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวพี่หยางของมันเนี่ยจะมาจัดการตัวของเยลฟานเองผู้อาวุโสเนี่ยเขาก็ได้ถามว่าทั้งสองคนเนี่ยมาที่นี่ทำไมพวกเขาเนี่ยก็ได้บอกไปว่ามาส่งสารเรื่องการประลองลูกศิษย์แต่ละยอดเขาอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าแล้วผู้อาวุโสเนี่ยเขาก็ได้ไล่ทั้งสองคนเนี่ยกลับไปและแล้วเนี่ยก็ได้จบตอนที่ สี่สิบเก้าก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอนิเมะจีนที่มีชื่อเรื่องว่าอำพรางสวรรค์และถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กายเนี่ยทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายเอาไว้เจอกันนะครับทุกคน